ได้ เออเขามีภาษาไทยภาษาลาวอืม ภาษาลาวก็ว่าเป็นเขาเอื้นว่าภาษาเพื่อนบ้านว่าท่านหวานอืม
จ้ะ
บ้านหลายเนาะ
จ้ะ
หลายภาษาแต่ว่าชื่อออกมาคือกันอืมชื่อออกมาคือกันกินข้าวคือกันนะลูก
จ้ะ
หิวเหมือนกัน มีจิตมีใจอืมเป็นคนไทยคนลาวหรือว่าเป็นคนต่างประเทศ ก็กินข้าวคือกัน ทำบุญเป็นเหมือนกันอืมสร้างบารมีได้เหมือนกัน บ่แยกแยะทันวันนะบ่มันมาด้วยจังสีเสียใจทุกเขาก็ทำได้ เออ ไม่ ไม่ไม่มกไม่ใจ เขาตั้งอื่นมาไม่คือละคนทำทิ้งเงินทองบ่อึดบ่อยากได้กูไม่ทำสักอย่าง ขี้ตะนี ขี้เหนียว บารมีก็ไม่เกิด ใช่บุญเก้ากินบุญเก้าหมดแล้วก็หมดเลย บ่ทางโตไหมลูก บ่ทางโตมันก็ว่าไม่จริงนะลูกเด้อเพราะฉะนั้นคือแต่ว่าหน้ามึงอืม นั่นล่ะเอาให้มันได้เอาชนะมากให้มันได้ อย่าเอากิเลสตัณหาจะพ้องเป็นไงอืม อย่าคิดอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตัวเองอืม เราเอาสิ่งที่ของเราไงลูกอืม จงภูมิพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ แล้วลูกเรา
จ้ะ
เออภูมิพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แม่แต่ว่าที่ขี้จักรยาน อืมดูตัวเราเราก็มีความสุขแล้วอืม ก็มีความสุขถ้าเราจะให้มันมีความสุขในครอบครัวแล้วลูกเรา ไม่ใช่มีบ้านหรูอืมรถหาขั้น บ้านหาหลังอืม อยากหน้าใหญ่ แต่ก็ไปไม่รอดนะลูกนะอืมมาละ มันเป็นจังสันว่ามีความสุขทางกายและใจเพราะฉะนั้น ให้กินอยู่แบบพอเพียง ให้พินิจพิจารณาตัวเอง ก่อนสิจักก่อนสิชื่อเลขเก้าเกตโอ้ยมาแม่
อืม
ให้พิจารณาแล้วลูกเรา
อืมจ้ะปู่
ก่อนจะหยิบก่อนจะจับเลขตัวไหนก็ช่างขอให้มันออกอืม
ปู่
บีบโตมันออกเลย
จ้ะ
เออเก้าเกตว่าจังว่าโอ้
อืม
มาว่าจัง
ครับ
วันที่สิบหากันยังว่าที่บอก
จ้ะ
ว่าว่ารู้อย่างว่าปูตาว่าทางเขา
แม่นอีหลีติปู่เก้าเจ็ดน่ะ
บอกว่าดูถือถือว่าที่สิบหาสิบหาสิบหากับว่าฟัง เออที่ได้เอาหลักว่าทางปูที่ผาขาวว่า ปากรวงปากว่าหูที่ ว่าแล้วยังว่ามันเชื่อใจจากของบ่ได้นะแต่ทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้กินตำบักหุ่งข้าวรังเถื่อมันเป็นจังไงใจชังมากเนาะ
<chuckles>
มันเป็นจังไงแต่ใจมันคือชังไปแบบนั้นอ้าวแม้แต่ปู่ก็ยังก็ยังหลงเนาะ
ปู่ขอค่าดอกกุหลาบมื้อนั่นนี่จ้าปู่
ปลูกกุหลาบแดงเก้าสิบเก้าดอ
จะไปซื้อจ้ามื้ออื่นจะไปซื้อได้นี่ปู่
ก เก้าสิบเก้าดอกวันที่สิบสี่มีความหมายนะสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
อืม
ดอกกุหลาบแดงเก้าสิบเก้าดอกเฮ้ยนะอ้าวมาหลอกมวนไม่เพ่งนี่แหละสิพอหลอกมวนเขาหมูสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์เพื่อหนาลงเป็นร้านว่ามันธรรมดาเออแล้วเนาะว่าเบาไปแต่ว่าวันแห่งความรักมาหลอกมวนแท้พอนะ
อืม <chuckles>
เบ้ามวนอีหลีสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์คือน่ะว่าเก้าสิบเก้าดอกคุณน่ะ
อ๋อ <chuckles>
คักไม่กันทั้งวันมามวนไปมาแค่นอกบาทวันที่สิบสี่อย่าลืมเด็ดขาดนะ
จ้าปู่
วันที่สิบสี่คือวันพรุ่งนี้อืมบ่แม่นมือนี้พรุ่งนี้ก็คือมืออื่นหูจักว่ามืออื่นน่ะ
จ้ามื้ออื่นนะปู่
ครับ
มืออื่นบ่แม่นมือนี้ก็ยังว่า
มื้ออื่นลูกจะไปซื้อ
ฟังให้มันเข้าใจเด้การกระดาน
จ้ามื้ออื่นนะปู่
เอฟทีรู้ไหมเอฟทีน่ะรู้ไหมว่าท่านว่า
จ้า
เอฟทีเข้าใจด่วนเข้าใจด่วนไม่ใช่พ่อปล่อยหลายตัวนะพ่อพูดวันที่สิบสี่กุมภาดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าไงเออไม่ใช่พ่อรำริรำไรนะหักแรงนะว่าได้รำริรำไรแต่อย่างเฉยๆเข้าใจโอเคย่ำใส่ตัว
ครับ
ผู้นั้นเขากับปึกเลยลูกหลานเขาน่ะเออเป็นเขาเอิญอีหยังก่อนอาชัยเมอร์ว่ะ
<laughs>
ว่า
จ้าปู่
ไปขี่รถขี่เรือมาไหมเรื่องชื่อจะของกับไม่
จ้า จ้า
ย่างออกไปนาบ้านเราบ้านกูด้วยแข็งหึกูไปหนังบอกกูว่าหูจักกูได้หึเขาได้เรียกว่าอาชัยเมอร์แล้วกะเลขขั้นว่าเว้าดูกะจำมาได้เพราะฉะนั้นเขียนไว้พอกันทั้งว่าอยู่หนักแล้วเขียนไว้วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ดอกกุหลาบเก้าสิบเก้าแค่นั้นที่ไม่ปัญหาอีหยังมากมาย
อืม
เออไปยากอีหยังกระดอกกระเดือกกลับเลยกลับเบื่อ
ครับ
อืม
กลับเลยกลับเบื่อแล้วพากันไปยากหลายแล้วฟังแล้วก็พิจารณาได้ไหมพิจารณาแล้วก็ชอบได้ไหมพิจารณาชอบของจักบ่ เมา
ตัว
เราได้เลย
ตัวเอาคอยิ้มเป็นประกัน
เมายัง
ว่าจั่งใดล่ะปู่ <chuckles>
เอา ข้อดึงไปประกัน แต่เก้าแต่เก้าถือเอาไว้หน้าผากอืม ที่ท้องนะพ่อนะคอประกันนะพ่อนะว่าถ้าดื่มเราด้วยยังจำได้อยู่เนาะอืม
ครับ <chuckles>
ว่ามันลืมแล้วอย่าสะกิดแผลใจนะ อย่าสะกิดแผลใจ บางคนก็ลืมไปแล้ว
ครับผม
กูเอาไม่ดีกว่าว่า ยิ้มแล้วเราก็ยังสะกิดแผลใจเนาะกลัวคอขาด
<laughs> ย้านแหล้วเนาะปู่
ยานข้อขาดเนาะ จะมันยานตายเติมเราด้วยเอ้ย ถึงไม่ได้มันอะไรตายก็ดีนั่นแหละว่าต้องยานมันมาทักความตาย
ครับผม โอ้
เออวันที่ถึงท้องน่ะนะหูจักตุ้งหนักอืม
ครับ ครับ
เอาข้อยืมมาด้วยเป็นประกัน อืม
<chuckles>
โอ้หามันขาดที่หรือเลยพอไม่ถึงได้ยืมถือว่าขาดว่า ไม่ได้ขาดหรอกอืมรับประกันไว้ซื้อๆ
ครับ ครับ
แต่หน้าผากกันยังว่าแตกนั่นเอง
อืม
เก้าถุงเขียนไว้หน้าผากกันนึกว่า
ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าข้อขาดเธอแน่เนาะ อ้าวว่าว่าผู้ใดคือเห็นหนังว่าเนี่ย
จ้ะปู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไอ้หนังว่า
เอฟ ซี จ้ะ
เอฟซี
เสี่ยเอกแต่ว่า
เออ เอฟซีบักเขียนเอกกับอีนางเตวัน ที่อยากชื่อไรได้ว่าชื่อกองกอยอยู่จะไปมาชื่อแก่บ้าน ชื่อมาจากขี้เดียดนะ
อืม
บักเขียนเอกคือกันกับไปจากขี้เดียดคือกันบักเขียนเอกความแบบที่นะพอทั้งต่ำได้
อันไอ้วัยรุ่นเนี่ย วัยรุ่น
พ่อร่วมสร้างร่วมถวายนะพ่อนะอ้าพ่อจะพิจารณา ให้ลูกให้หลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานสุขภาพแข็งแรงสุขสุขสุขความแล้วลูกเด้อเฮงเฮงและรวยรวยให้ถูกหวยทุกคน
สาธุ
เออผักแน่เนาะอีพอ
<chuckles>
เป่าจักบาทก็ขั้นว่าเป่ามันถือว่าได้
<chuckles>
บ่ป่วยก็ได้เป่าได้เลยเป่าหันเงินได้พอเลย โอ้ยพอเอ้ยให้เป่าเป็นสิ่งที่มันคงให้ลูกให้หลานได้เขาว่าทาง
จ้ะปู่
อะไรอีก
ของยิ้มกับแตงโม
ของยิ้มแล้วรวยกับไอ้แตงโมมาร่วมสร้างครับเอฟช่วยเอฟ
อันนี้ยิ้มแล้วรวย
ซี ครับ
เออเราหันมาถือแก้มข้าจะทำได้เหนืออยู่ห่างหลาจะผู้ใดถึงญาติเรา
เปล่าอะไร
พักได้อี
เอ๊ะ
เอฟซีปู่เอฟซี
หรือยิ้มแล้วรวยมา
เอ๊ะ
ครับ
จักเป้ายังกระรอกกระเรียงได้ที่จับที่ชกจะของ ข้างแรงจะอยากจะของงานเบาไร
เอฟโซ่เหรอปู่ เอฟโซ่ยิ้มแล้วเลย
เอฟทูว่าขันไม่มีแต่เอฟทีเขาเขียนว่าอย่าง
ครับ
พ่อกะอ่านออกจะได้พ่อกะท่านทำไมกู ปกตินะมีแต่เอฟที แต่ว่ายิ้มแล้วรวยว่าเอฟทูว่าท่าน
ครับ
มีแต่เกิดคัดชู่นั่นแหละ เราไปทั่วที่แล้วยิ้มแล้วรวยก็ได้
ครับ
พ่อพ่อเอฟทีร่วมทำบุญมาด้วยนะ ผ่านช่องว่าท่านไม่ช่องพองเอง
ครับ ครับผม
ยิ้มแล้วรวยรักเก๊แตงโมว่าท่านว่า
ครับ
เอออันนี้พอรับให้เราได้
ครับผม
ให้ลูกหลานไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่หวานไว้ลูกเด้อให้เงินไหลน้องให้ท้องไหลมาว้ายได้ยินเสียงอีนางแตงโม
โอ้ ย
มากะเลยเพี้ยน
กล้องไฟ
เสียงกะเลยเพี้ยนไปเนาะ
มันท่าน
เออเอาลูกหลานไม่โฉกไม่รักไม่โฉกไม่หวานสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อห่างไม่ดีได้ เอาเป่าคือกัน
เป่าปู่เป่า
คันว่าเป่าว่าได้ได้พอต้องเป่าได้ว่า
สาธุ
มาคักมาเลย
สวัสดีครับทางช่องยิ้มแล้วรวยก็ได้ลงจากหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตานะครับเนาะตอนค่ำๆแลงๆปู่เพิ่นก็บรรยายหลายสิ่งหลายอย่างแล้วครับเนาะก่อนสิลงทุนหยังก็ให้คิดดีๆพิจารณาดีๆอ่า คำใดเว้าปู่เว้าไปก็พิจารณาเบิ่งดีๆเบิ่งคักๆเด้อครับเด้อก่อนจะลงทุนเพราะว่าความเว้าของปู่ครับเทิงสอน เทิงสอนเนาะครับเนาะเทิงติเตียนแล้วก็ ทุกอย่างนะครับฟังแล้วดีฟังดีๆฟังชัดๆก่อนจะลงทุนครับทั้งช่องก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทางช่องนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ทางช่องยิ้มแล้วรวย ก็ขอ เอฟ ซี สุผู้สุคนสุขๆมันๆลำๆรวยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับทั้งช่องยิ้มแล้วรวยกราบขอสวัสดีครับ